สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูวรรณาประสงค์ดีนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวเรื่องของแฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio นั่นเอง ก็คือเด็กๆม.6 ก็คือยังไงก็รู้จักอยู่แล้วเนาะ ซึ่งในช่วงของการทำแฟ้ม portfolio เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ในระหว่าง ที่เราเนี่ยกำลังจะเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยของเราแล้ว ก็คือพอเราจบม.6 ปุ๊บเราจะเข้ามหาลัยต่อเลย ซึ่งในขณะที่เราจะเข้ามหาลัยเนี่ย เราจะไปสัมภาษณ์เราจะไป สมัครมหาลัยนี้อย่างน้อยอันดับแรกเลยเราคือต้องถืออะไรต้องถือแฟ้มสะสมผลงานของเราไปก่อน เพื่อจะโชว์ว่าตัวฉันเนี่ยมีอะไรดีบ้างถูกไหมคะแต่คราวนี้เราต้องมารู้ก่อนว่าแฟ้มสะสมผลงานอะที่ทางมหาลัยอะเขาชอบกันเลยอะคือเราควรจะเป็นแฟ้มแบบไหนมีลักษณะอย่างไรควรแต่ละหน้าควรจะเป็นยังไง หรือว่าควรจะมีหน้าปกยังไงนะอะไรอย่างนี้มาเดี๋ยวนี้ครูจะมาสอนกันนะคะ อันดับแรกเรามาดูกันว่าเขาบอกว่า portfolio 10 หน้าเนี่ยเราควรจะมีอะไรกันบ้างเราดูดีๆนะ10 หน้าแค่10 หน้าหรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่ไม่ควรน้อยกว่านี้ อันดับแรกเลยคือหน้าปกหน้าปกนี่คือเราจะไม่รวมใน10 หน้านะคะ ซึ่งหน้าปกก็คือจะอยู่ในแฟ้มหนาๆของเราเลยนะคือจะเป็นหน้าปกของเราเลย ก็คือเราต้องมีหน้าปกก่อนแล้วก็ต้องมีประวัติส่วนตัว สมมุติกรรมการเปิดออกมาปุ๊บอันดับแรกก็คือโอเค เหมือนเป็นการแนะนำตัวในแฟ้มเราก็คือประวัติส่วนตัวของเรา หรือเราแนะนำตัวเรานั่นเองนะคะ ต่อไปหน้าที่2คืออะไรก็คือประวัติการศึกษาก็คือหนูจบมาจากโรงเรียนนี้นะอะไรประมาณนี้ถูกไหมคะ ต่อไปหน้าที่3ก็คือเหตุผลที่หนูจะเข้ามาเรียนที่เนี่ยเพราะอะไร แล้วก็หน้าที่4ถึง7รางวัลเกียรติบัตรต่างๆก็คือหน้านี้หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้ อาจจะเป็นหน้าแต่ที่4ถึง10ไปเลยก็ได้อะไรประมาณนี้ ก็คือแบบเอ้ยหนูผลงานเยอะนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็หน้าที่8ถึง10ถูกไหมคะคือเหมือนประมาณว่าเป็นกิจกรรมที่เราเข้าร่วมกับทางโรงเรียนว่าหนูให้ความสนใจกับโรงเรียนนะโรงเรียนทำกิจกรรมอะไรคือหนูช่วยเหลือตลอดเลยประมาณนี้ คราวนี้เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่า แต่ละหน้าเนี่ยมันควรจะเจาะลึกอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยหน้าปกของเรา เขาบอกว่าหน้าปกเนี่ย จะต้องใส่ชื่อถูกไหมชื่อนามสกุลก็คือของเราเลยนั่นเองก็คือเฮ้ยหนูชื่ออะไรนักเรียนเราสังเกตที่ครูยกตัวอย่างมาเขาบอกว่ารูปหน้าปกเนี่ยควรจะเป็นชุดสุภาพหรือใส่ให้ตรงกับคณะที่เราจะยืน หรือชุดนักเรียนของเรานั่นเองถ้าง่ายหรือดีที่สุดคือชุดนักเรียนที่เราเรียบร้อยมากๆก็คือใส่เข้าไปเลย ลองดูตัวอย่างที่ครูใส่ให้ดูนะเห็นว่าเขาจะเป็นชุดนักเรียนที่แบบว่ามีความร่าเริงสดใสในความที่แบบว่า มีความสุขการมาเรียนถูกไหม <laughs> แล้วก็เราก็ต้องแบบประมาณนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ชุดสายเดี่ยวชุดเกาะอกหรือว่าทับ portfolio กรรมการก็จะตกใจถูกไหมคะก็คือเขาเลยบอกว่ารูปหน้าปกเนี่ยควรจะเป็นรูปชุดนักเรียนดีที่สุดแล้วก็ชุดนักเรียนที่เรียบร้อยหรือแบบว่าดูมีความสุขหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ควรจะเป็นชุดสุภาพหรือถ้ามันแบบไม่ใช่ชุดนักเรียนก็อาจจะเป็นชุดอะไรชุดพละหรือชุดที่แบบว่าสุภาพจริงๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวอักษรสังเกตนะว่าชื่อเราเนี่ยห้ามผิด ชื่อนามสกุลทุกอย่างหน้าปกอ่ะคือเป็นช่วงที่ก็คือเป็นจุดเด่นของเราเลยก็คือพยายามอย่าผิด พยายามอย่าพิมพ์ผิดก็คือเช็คพยายามเช็คให้ดี หรือลองสังเกตเห็นไหมว่าเขาจะใส่ชื่อของตัวเอง ใส่ชื่อใส่โรงเรียน รูปภาพที่เรียบร้อยลองสังเกตนะที่ครูยกตัวอย่างมา แล้วก็เขียนว่าอะไรสีเราเลือดหมูเชิดชูไม่วางวิศวะไม่จางช่างเรา แสดงว่าอะไรเขาจะเข้ามหาลัยนะคะ มหาลัยอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าเห็นไหมเขาเขียนไว้ว่าเขาอยากเรียนวิศวกรรม นี่คือแบบว่ามันชัดเจนเลยว่าเนี่ยนักเรียนคนนี้อยากจะเข้าคณะวิศวะถูกปะเขาเลยบอกว่า หรือใส่แบบว่าคำที่มันเป็นแบบว่าเหมือนเราอยากจะเข้าไปมหาลัยนี้ หรือเข้าไปในคณะที่เราอยากจะเรียนจริงๆ ก็คือว่าหนูมุ่งมั่นนะว่าหนูจะเรียนวิศวะแน่นอนประมาณนี้ถูกไหมคะ อันดับแรกนี่คือหน้าปกนะเราลองเดี๋ยวเราลองมาวางแผนกันดีกว่าว่าหน้าปกเราทำยังไงบ้างโอเคไหม ต่อไป2ประวัติส่วนตัวของเรา อันนี้คือง่ายๆเลยก็คือใส่พื้นฐานของเราให้ครบเลยก็คือใส่ความเป็นจริงนะ แล้วก็ไม่ใส่แบบว่าเยอะไปก็คือใส่ความเป็นจริงแบบที่เป็นตัวเราเลยจริงๆ สมมติถ้าเกิดเรามีความร่าเริงเราก็ใส่ให้แบบดูร่าเริงเลยก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ความสามารถพิเศษ อันนี้คือจุดเด่นของเราเหมือนกัน เหมือนว่าหนูอยากจะเข้าวิศวะหนูความสามารถพิเศษอะไรบ้างอะ แบบหนูก็เขียนไปสิว่าหนูความสามารถพิเศษด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะ ให้มันตรงกับคณะที่เราจะเรียนด้วยถูกไหมคะ แล้วก็3ใส่รูปภาพให้ชัดเจนเห็นเต็มหน้าของเราเลยว่าเนี่ยคือตัวหนูจริงๆนะ รูปนี้คือรูปหนู รูปที่เป็นปัจจุบันถูกไหมไม่ใช่รูปที่แบบว่าสมัยแรกเกิดเลยหนูก็ใส่ไม่ได้ถูกไหมหรือรูปที่แบบเบลอมากเลยหรือรูปขาวดำอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ควรใส่มาถูกไหมหรือว่าแบบว่ารูปที่แบบว่าหน้าหนูแบบเหนื่อยมากเลย หรือรูปที่แบบว่าไม่ชัดเลยกล้องเบลอมาก อันนี้ก็คือเราไม่ต้องใส่โอเคไหมคะแล้วก็เป็นรูปที่เรียบร้อยด้วยนี่ก็คือสำคัญมากๆเขาบอกว่าจะคล้ายเรซูเม่อันนี้คือถ้าเราไป search ดูในเน็ตก็คือเรซูเม่คือจะไว้สมัครงาน ก็คือเป็นใบที่แบบเปิดแบบปุ๊บคือรู้เลยว่าเฮ้ยประวัติส่วนตัวของหนูเป็นแบบนี้ ก็คืออ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บก็คือง่ายมากก็คือไม่ต้องแบบอธิบายอะไรยืดเยื้อ ลองสังเกตนะ ที่คุณใส่ตัวอย่างมาประวัติส่วนตัวของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมสังเกตรูปภาพของเขาเห็นไหมรูปชัดมากคือหน้าเขาคือชัดเลยสมมุติว่ากรรมการเปิดขึ้นมาโอเค ในประวัติส่วนตัวแล้วกรรมการก็จะมองหน้าเราว่าคนนี้ใช่เราจริงหรือเปล่าถูกไหมว่าเราถ่ายรูปเป็นยังไงแต่งตัวเรียบร้อยไหมในรูปที่เราเลือกมาเขาจะมองความคิดของเราหมดเลยนะคณะกรรมการเขาจะมองหมดเลยว่าหนูที่หนูใส่รูปนี้มาเพราะอะไรรูปนี้เรียบร้อยไหมเหมาะสมหรือเปล่าถูกไหม แล้วก็ดูว่าเห็นไหมข้อมูลส่วนตัวมีชื่ออะไร ชื่อเล่นอายุวันเกิดสัญชาติศาสนาคือเขียนมาได้เลยก็คือหนูชื่อเล่นนี้ชื่อเล่นนี้วันเกิดที่เท่าไหร่ถูกไหม สังเกตทางซ้ายมือข้อมูลการติดต่อคือเราต้องใส่แน่นอน ใส่ Facebook ใส่เบอร์โทรใส่อีเมลใส่มาหมดเลย ที่อยู่ตามจริงอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ใส่แค่แบบว่าภูมิลำเนาของเราอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ คติประจำใจเนี่ยครูจะบอกว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก เป็นส่วนที่กรรมการจะอ่านนะคะคือเขาก็จะดูว่า ความคิดของหนูเป็นคนแบบไหนอะความถ้าเกิดหนูใส่คติประจำใจที่มันแบบว่าทะลึ่งตึงตังมาเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบ เด็กคนนี้ดูไม่ค่อยจริงจังกับชีวิตเลยหรืออะไรประมาณนี้แต่เกิดว่าหนูใส่คติประจำใจที่แบบว่าหนูมีความมุ่งมั่นนะหนูพยายามนะหนูแล้วคือคติอะสังเกตถ้าเกิดคติเราไม่ได้ก๊อปเน็ตอะ ครูว่ากรรมการชอบคติที่มันแบบว่ามาจากความคิดของเราเองแล้วคติของหนูหนูมุ่งมั่นจะไปทางนี้อะไรประมาณเนี้ย ถูกไหมก็คือจะดีมากๆเลย นะคะอันนี้คือประวัติส่วนตัวนะ ดูไปดูหน้าถัดไปนะ ต่อไปถัดจากหน้าถัดไปก็คืออะไรประวัติการศึกษาก็คือเขาอยากรู้ว่าหนูจบมาจากโรงเรียนไหนถูกไหมคราวนี้ลองสังเกตให้ดี เขาบอกว่าให้เขียนโรงเรียนที่จบมาอาจจะเขียนแค่ม.ต้นม.ปลายก็พอถ้าเกิดว่าหนูจำไม่ได้ว่าแบบอนุบาลใส่อะไรแล้วความจริงคืออนุบาลหนูต้องใส่ก็ได้เพราะเขาก็อาจจะไม่ได้เคร่งขนาดนั้นถูกไหมสำคัญก็คือใส่ผลการศึกษาหรือเกรดเฉลี่ยมาเกรดเฉลี่ยเนี่ยทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยหนูมีความพยายามตั้งใจเรียนนะในตอนที่หนูจบม.ต้นม.ปลายมาเนี่ยหนูแบบตั้งใจเรียนมากนะหนูได้เกรด3ตลอดเลยหรือแบบหนูได้เกรด 2.9 2.8 อะไรเงี้ยคือหนูตั้งใจแล้วนะอะไรประมาณนี้ก็คือใส่เกรดให้เขารู้ว่าหนูมุ่งมั่นในการทำเกรดแบบพัฒนาเกรดหนูมีการพัฒนาเรื่อยๆนะประมาณนี้ถูกไหมคะ เอาตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาทางด้านขวามือ ของครูนะก็คือเห็นไหมบอกว่าประวัติการศึกษาคนนี้ก็คือเขาจะใส่อนุบาลเลยคือเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ถูกไหม แล้วก็ ประถมจริงๆแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอาจจะใส่แค่ม.ต้นกับม.ปลายมาเอาแบบว่าหนูเรียนมาหนูได้แบบเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่หนูจบโรงเรียนไหนมาประมาณนี้หรือว่าโรงเรียนหนูอยู่จังหวัดอะไรก็คือใส่มาได้เลย สังเกตของคนคนนี้เห็นไหม เขาบอกว่าเกรดเฉลี่ยสะสมตอนปลายคือเขายกตัวอย่างเขามาก็คือม.4 5 6 คือเขาอยากจะบอกว่าตัวของเขาเนี่ยมีการพัฒนาเกรดที่ดีขึ้นมานะลองสังเกตดูนะเห็นปะม.4 3.98 3.95 4.0 4.0 ก็คือเขาจะบอกเลยว่าผมเนี่ยคงความเกรดเนี้ยมาตลอดหรือผมเนี่ยพยายามพัฒนาตัวเองตลอดคือพยายามไม่ให้เกรดตกมากกว่านี้หรือพยายามให้เกรดขึ้นตลอดเวลาก็คือเราจะเป็นการ present ตัวเองว่า เอ้ยผมเป็นคนตั้งใจนะผมทำอะไรผมตั้งใจประมาณนี้เห็นไหมกรรมการเขาจะเห็นว่า ตอนเรียนมัธยมคือเขาตั้งใจมากแล้วถ้าเกิดว่าเขาเข้ามหาลัยของเราเขาก็จะมีความตั้งใจถูกไหมก็จะไม่เสียแรงที่ว่าจะรับเข้ามหาลัยเข้ามาถูกไหมคะ ต่อไป C เหตุผลที่เลือกเรียนคณะหรือสาขานี้ก็คือเราไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นการ present ตัวเองเหมือนกันอะก็คือเป็นการเรียงความแบบย่อแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องแบบว่าสมัยแบบพระเจ้าเหาแล้วก็ยาวลงมา4-5หน้าไม่ต้องขนาดนั้นอาจจะแค่มาหนึ่งหน้าก็พอหรือแบบว่าทำไมหนูถึงอยากเรียนจริงๆเขียนแบบว่าสิ่งที่แบบมาจากใจพยายามเขียนให้แบบเป็นตัวตัวเองไม่ใช่เขียนที่แบบว่า ไม่ต้องแบบพยายามอยากก๊อปอินเทอร์เน็ตเยอะเข้าใจไหมอ่ะเขาบอกสมมติว่าดูตัวอย่างขวามือเขาบอกว่า ทำไมต้องเรียนไอทีก็เหมือนว่าทำไมผมอะตัวหรือตัวหนูเนี่ยถึงอยากมาเรียน เอกไอทีเอกไอทีก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์เนอะหรือว่าการซ่อมคอมต่างๆหรือการเขียนโปรแกรมประมาณนี้อ่ะลองสังเกตเห็นไหมทำไมต้องเรียนไอที สังเกตนะว่าเห็นปะเขาขึ้นต้น include หรือแบบโอ้โห main printf มาเลยอะก็คือเหมือนเขาจะบอกว่าเฮ้ยเรามีความรู้เรื่องนี้นะแน่นอนเขาบอกว่าตั้งแต่เด็กๆผมมีความสนใจด้านข่าวสารเกี่ยวกับไอทีมือถืออันนี้ก็เกิดแล้วว่า ตัวผมเนี่ยเริ่มชอบถูกไหมถามว่าทำไมอยากเรียนไอทีก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาเริ่มสนใจคือง่ายๆคือเขาเริ่มชอบแล้วเขาชอบมาตั้งแต่เด็ก แล้วเขาบอกว่าเขามีทักษะเรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นลองสังเกตดูนะ เขาบอกเหมือนเขาเริ่มเกริ่นอันแรกคือเริ่มตอนเด็กแล้วตรงกลางก็คือเขาจะบอกว่าเขามีทักษะนะเขาเริ่ม present ตัวเองแล้วว่าเขามีทักษะเรื่องคอมพิวเตอร์นะเวลามีปัญหาอะไรอ่ะเขาแก้ด้วยตัวเองได้นักเรียนลองอ่านดีๆนะเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์คือเขาชอบแล้วอะตอนนั้นแหละแสดงว่ามั่นใจแล้วเขาชอบแต่เด็ก เด็กชอบเสร็จแสดงว่าเขาเวลาเขาบอกว่าอะไรเขามีปัญหาเนี่ยเขาซ่อมได้นะเขาจะสื่อสิ่งนี้แหละเขาจะสื่อว่าผมมีปัญหาเรื่องฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมาส์หรือเรื่องแบบหรือเรื่องภายในคอมพิวเตอร์ทุกอย่างอะผมซ่อมได้นะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรผมซ่อมได้เอาสังเกตดีนะเขาสื่อแล้ว ซึ่งพอขึ้นม.ปลายมาเนี่ยเขาก็เริ่มสนใจแล้วว่าเขาจะเข้ามหาลัยที่เกี่ยวกับไอทีอยู่แล้วเห็นไหมก็คือง่ายๆก็คือเขาจะสื่อว่า เรื่องไอทีเนี่ยเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องการซ่อมอะไรต่างๆอ่ะเขาชอบมาแต่เด็กแล้วก็เริ่มอะไรเขาซ่อมได้ทุกอย่างได้นี่คือเป็นการเหมือนเป็นการเรียงความแบบเกินแบบน่ารักน่ารักว่าเอ้ยผมทำได้นะผมชอบนะผมสามารถซ่อมได้ทำนู่นทำนี่ได้โอเคไหมกรรมการอ่านก็จะโอเคแสดงว่าคุณอะ ซ่อมได้แล้วอันดับแรกเลยคุณชอบสองคือคุณซ่อมได้ถูกไหมคะ ก็คือแสดงว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นคุณสามารถทำได้โอเคกรรมการก็จะรู้สึกว่าโอเคแล้วเราก็จะเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงอยากมาเรียนถูกไหมคะ ต่อไป5รางวัลและผลงาน นักเรียนอยากจะบอกว่าคนที่สมมุติว่ายังไม่เคยมีรางวัลและไม่เคยมีผลงานอะ ให้รีบเลยนะครูจะบอกว่ารีบทำแล้วคือห้ามก๊อปผลงานห้ามตัดต่อเด็ดขาดโดนพรบนะคะโดนแบบอันนี้แน่นอนอย่าทำนะให้พยายามทำด้วยตนเอง อันดับแรกเขาบอกว่าเน้นผลงานที่โดดเด่นรางวัลใหญ่ไปเล็กสังเกตดีนะ สมมุติว่านักเรียนเคยเข้าแข่งทักษะกิจกรรมต่างๆได้เกียรติบัตรมา อาจจะในระดับประเทศ อาจจะเรียงมาเลยประเทศ ภาค จังหวัดในโรงเรียนนักเรียนก็จะเรียงมาเลยว่าเกียรติบัตรอันนี้คือระดับประเทศหนูไปแข่งขันระดับประเทศมานะหนูชนะมาเขาก็จะเฮ้ยระดับประเทศไทยเลยอะเขาจะมองว่าเด็กคนนี้แบบไม่ธรรมดาแล้วเด็กคนนี้คือเริ่มไม่ธรรมดาแล้วก็คือถ้าเกิดเริ่มแข่งระดับประเทศมาแล้วระดับภาคมาแล้วจังหวัดมาแล้วแสดงว่าเด็กคนนี้ทำไมเขาก็มีความรู้มีความสามารถที่แบบว่า เยอะมากแล้วถูกไหมคะก็คือให้เรียงจากใหญ่ไปเล็กมาก่อนจากใหญ่มาก่อนนะใหญ่แล้วก็มากลางแล้วก็มาเล็ก ให้แบบว่าระดับประเทศภูมิภาคก็อยู่ภายในโรงเรียนแล้วก็พวกเกียรติบัตรออนไลน์ต่างๆที่แบบว่าหนูเก็บสะสมมาถูกไหม แล้วเขาบอกว่าห้ามก๊อปปี้ผลงานคนอื่น สมมุติว่านักเรียนเห็นเพื่อนแบบไปแข่งระดับประเทศอ่ะฟังดีนะสมมติว่าเพื่อนไปแข่งระดับประเทศแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ได้แข่งว่ะแต่เกียรติบัตรอันเนี้ยฉันตัดต่อได้อ่ะฉันตัดต่อใส่ชื่อฉันได้นะทำไมฉันตัดต่อไม่ได้ ห้ามทำนะคะห้ามทำเด็ดขาด ตัดต่อมาเนี่ยคือถ้าเขารู้ถ้าเกิดสมมุติว่ากรรมการคนนี้เขาจำชื่อหนูได้อะเขาจำได้ว่าเด็กคนนี้มันคือแข่งระดับประเทศนี่ วันหนึ่งเขาไปสืบประวัติหนูมาแล้วหนูไม่ได้แข่งระดับประเทศจริงๆอ่ะ หนูซวยเลยนะหนูจะซวยมากๆหนูก็จะ อาจจะโดนมากกว่านั้นก็คืออย่าหาทำนะคะห้ามทำเด็ดขาด ก็คือให้มาจากความสามารถตัวเองล้วนๆซึ่งเขาจะจดจำแล้วนะถ้าเกิดเขามองเกียรติบัตรเราอ่ะเขาจะมองว่าเฮ้ยเด็กคนนี้แข่งระดับประเทศ เขาอาจจะจำแล้วฝังในหัวเขาแล้วว่าเด็กคนนี้เก่งว่ะพอถ้าเกิดรับเข้ามามหาลัยมาก็คือเขาอาจจะส่งหนูไปแข่งอีกหรืออาจจะฝากฝังความหวังไว้ที่หนูถ้าเกิดว่าหนูไม่เคยได้จริงขึ้นมาเขาก็จะโอเคเสียใจและถูกไหมหรือหนูอาจจะโดนมากกว่านั้น ซึ่งอย่าทำห้ามก๊อปปี้ผลงานหรือตัดต่อเด็ดขาดห้ามทำนะคะ ต่อไป3คัดผลงานคณะที่เกี่ยวที่เราสมัครสมมุติว่าเหมือนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าสมมติว่าถ้าเกิดหนูอยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ IT ถูกไหม ถ้าเกิดหนูไปทำเกียรติบัตรเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะอ่านบทกลอนภาษาไทย เขาก็จะมองว่าเอ้ยเกี่ยวอะไรกันหนูจะเอาบทกลอนภาษาไทยมาทำไมอะไรประมาณนี้ถามว่าเอาได้ไหมเอาได้แต่ว่า ให้พยายามสอดคล้องกับคณะที่เราจะสมัครสมมุติว่าหนูจะสมัครอะไรเดียสมมุติว่าจะสมัคร ทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรสมมุติว่าทางด้านของการทำอาหาร หนูอยากเรียนคณะที่แบบว่าเป็นเชฟทำอาหาร แล้วหนูก็ต้องได้เกียรติบัตรพวกอะไรพวกแบบแข่งทักษะหัตถกรรมในการทำอาหารมานะหนูไปแข่งทำอาหารด้านนี้ด้านนี้หนูชนะมาถูกไหมก็คือต้องสอดคล้องกับคณะที่เราจะสมัครมาประมาณนี้ หรือถ้าเกิดไม่สอดคล้องก็คือไม่เป็นไรแต่พยายามแบบช่วงต้นอย่างเงี้ยก็คือเอาพยายามที่มาสอดคล้องให้เขาเห็นว่าหนูมีความสามารถด้านเนี้ยเด่นมากๆเลยหนูมีความสมมุติหนูจะเอาอะไรเดียหนูจะเป็นวิศวะไอทีเหมือนเมื่อกี้ที่เป็นหนูอยากเป็นวิศวะอยากเป็นเกี่ยวไอทีหนูก็ เอาที่เกี่ยวกับว่าแข่งขันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าหนูแข่งระดับประเทศมาแล้วเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ระดับประเทศมาแล้วเขาก็จะรู้เลยว่าโอเคแสดงว่าหนูว่าเก่งทางด้านนี้แน่นอนเขาก็จะรับแน่นอนโอเคไหมคะ ต่อไปด้านที่6ด้านของกิจกรรม ลองสังเกตดีนะ กิจกรรมนี่คือเลือกกิจกรรมที่โดดเด่น ลองสังเกตเลยว่า ทางด้านขวามือครูเห็นปะถ้าเกิดว่ากิจกรรมที่โดดเด่นมีเยอะก็คือ ต่อให้เราจะมีเยอะมากๆถ่ายทุกมุมเลยเลือกภาพที่โดดเด่นเห็นหน้าเราหรือตอนที่เรารับรางวัลมา สังเกตดีๆนะ แล้วเขียนรายละเอียด อันนี้คืออาจจะไม่ได้เขียนรายละเอียดเยอะมาก แต่พยายามเขียนรายละเอียดที่แบบว่าดูน่าสนใจอะสมมติว่า ลองตัวอย่างเช่นขวามือครู ตัวแทนห้องถือพานไหว้ครูเห็นไหมเขาจะบอกว่า สมมุติเหมือนเรานำเสนอตัวเองว่าหนูเป็นตัวแทนห้องถือพานไหว้ครูนะ อันดับแรกสิ่งเขาเห็นเลยคือหนูมีความเป็นผู้นำถูกไหมหนูมีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำต่อไป2แสดงห้องคาบวิชาการละครก็คือหนูเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะ กิจกรรมรับน้องหนูเข้านะ กิจกรรมเดินวิ่งหนูเข้านะ มันจะสื่อให้เห็นว่าหนูให้ความสำคัญกับโรงเรียน หนูไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเป็นวันๆหนูเดินเล่นเข้าออกโรงเรียนหรือแบบมากินข้าวโรงเรียนมาเจอเพื่อน เปล่านะหนูไม่ได้อยู่แค่นั้น คือหนูให้ความสำคัญกับทุกกิจกรรมในโรงเรียน กีฬาทรงกีฬาสีอบรมต่างๆ ในโรงเรียนโรงเรียนได้ทำอะไรหนูทำหมด มันจะเห็นว่าโอ้โหหนูมีความรับผิดชอบว่ะ หนูสนใจโรงเรียนว่ะ หนูสนใจโลกภายนอกนะ หนูไม่ได้ว่าอยู่แบบอยู่เฉยๆนะ กรรมการจะเห็นว่าหนูมีความรับผิดชอบ เขาก็จะ ปลื้มในตัวหนูแหละ ถูกไหมคะ คราวนี้หมดแล้ว สังเกตนะมีแค่6อย่างนะครูยกตัวอย่างมา คราวนี้ครูจะให้ทำกิจกรรม อันนี้คือกิจกรรมที่ 1.2 แฟ้มสะสมผลงานโดนใจ ก็คือหนูอาจจะยังไม่ต้องทำจริง แต่อยากให้หนูเขียนร่างผลงานที่หนูแบบหนูลองค้นตัวเองซิ คือลองเขียนมาว่าสมมติ อันดับ1ปกแฟ้มประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษาผลงาน ครูบอกว่าให้ทำในใส่ในกระดาษ A4 วาดรูปและระบายสีก็คือหนูอาจจะเขียนมาให้คร่าวๆทำเป็น storyboard มาเคยรู้จักไหม storyboard ก็คือลอง search ดู ก็คืออาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะทำเป็น A4 อย่างเงี้ยประมาณสัก 3-4 แผ่นหนูอาจจะทำอย่างละแผ่นก็พอทำให้ครูรู้ว่าตัวหนูอะมีอะไรดีบ้าง ยกตัวอย่างเช่น แฟ้มสะสม หรือถ้าคนที่สะดวกจริงๆก็คืออาจจะเขาเรียกว่าอะไร ทำใน Photoshop หรือทำในสิ่งที่หนูสะดวกก็ได้ แต่อยากให้แค่วาดรูประบายสีมันแค่คร่าวๆพอนะ แฟ้มสะสมเนี่ยหนูอาจจะแค่ปริ้นรูปหนูแล้วก็แปะมา แล้วก็แบบวาดรูปตกแต่งว่าหนูอยากได้แฟ้มโทนนี้นะ โทนฟ้า โทนชมพู โทนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือลองทำมาก็ได้ แล้วก็ประวัติส่วนตัวหนูจะลองเขียนแค่คร่าวๆว่าประวัติหนูมีอะไร สิ่งที่หนูอยากจะเขียน ถูกไหมคะ ต่อไป3ประวัติการศึกษา หนูอยากจะทำ อยากจะออกแบบประมาณไหนอ่ะ อาจจะแบบว่าอนุบาลฝั่งซ้าย ประถมฝั่งขวา แบบเกรดเฉลี่ยหนูลอง อันนี้คือสิ่งที่หนูเตรียมตัวแล้วนะ ก็คือหนูต้องเตรียมตัวมาแล้วว่า ไปหาเกรดเฉลี่ยตัวเองมาว่าแบบบางคนอะเอาจริงๆแบบบางคนอาจจะแบบไม่ได้ค้นเลยว่าตัวเองได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อาจจะลืมไปแล้ว ให้กลับไปค้นเลยนะคะตอนนี้ก็คือให้ไปหาว่า เกรดเฉลี่ยของหนูอะตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 หนูได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่แต่เกิดมีใครรู้สึกว่าตั้งแต่ม.ต้นอะเกรดเฉลี่ยหนูเพิ่มมาตลอดเลยหนูอาจจะใส่ตั้งแต่ม.1 มาเลยนะใส่มาเลยใส่มาได้หมดเลยทำให้เขารู้ว่าหนูมีความใส่ใจในเรื่องของเกรดเฉลี่ยถูกไหมคะ แล้วก็ผลงานและกิจกรรมก็คือให้หนูไปค้นมาเลยว่ากีฬาสีหนูทำอะไรกิจกรรมนี้โรงเรียนหนูทำอะไรบ้างให้กลับไปค้นหารูปภาพหรือค้นหากิจกรรมที่หนูเข้าร่วมมาอาจจะเขียนแค่คร่าวๆมาก็ได้ไม่ต้องแบบ ใส่รูปมาเยอะแต่ถ้าเกิดใครที่สะดวกจริงก็คือปริ้นรูปแล้วก็แปะมาก็ได้โอเคไหมคะ ส่วนระยะเวลาในการส่งงานเดี๋ยวครูจะนัดอีกทีเราจะนัดกันในไลน์กลุ่มอีกที โอเคเนาะ เพราะว่ามันไม่น่ายากก็คือให้กลับไปค้นหาตัวเองก่อนตอนนี้โอเคไหมคะใคร งงหรือสงสัยอะไรสามารถสอบถามครูได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ